CGNTV.
สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมอาจารย์วิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้ทบทวนในพระคำของพระเจ้าในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่ 14 ตั้งแต่ข้อ 10 ถึง 20 ด้วยกันครับ
ผู้วินิจฉัยบทที่ 14 ข้อ 10 ถึง 20
แล้วบิดาของท่าน ก็ลงไปหาหญิงนั้นและแซมสันจัดงานเลี้ยงที่นั่น ดังที่คนหนุ่มๆเขาทำกันและเมื่อประชาชนเห็นท่านแล้วจึงนำเพื่อน30คนให้มาอยู่กับท่าน แซมสันกล่าวกับพวกเขาว่า ให้ข้าทายปริศนาพวกเจ้าสักข้อหนึ่งเถิดถ้าทายได้ก่อนจบการเลี้ยง7วันข้าจะให้เสื้อป่าน30ชุดและเสื้อเที่ยวงาน30ชุดด้วยถ้าพวกเจ้าทายไม่ได้ ก็ต้องให้เสื้อป่าน30ชุดกับเสื้อเที่ยวงาน30ชุดแก่ข้าพวกเขาก็ตอบท่านว่าทายมาเถิดเราจะฟัง ดังนั้นแซมสันจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่ามีของกินออกมาจากตัวผู้กินมีของรสหวานออกมาจากตัวที่แข็งแรง ใน3วันพวกเขาก็ยังแก้ปริศนาไม่ได้ พอถึงวันที่7พวกเขากล่าวกับภรรยาของแซมสันว่าจงล่อหลอกผัวเจ้าให้แก้ปริศนานี้แก่เรามิฉะนั้นเราจะเอาไฟเผาเจ้ากับบ้านบิดาของเจ้าเสีย เจ้าเชิญเรามาโดยหวังจะทำให้เรายากจนหรือ ภรรยาของแซมสันไปร้องไห้กับแซมสันว่าเธอเกลียดฉันเธอไม่รักฉันเธอทายปริศนาแก่ชาวเมืองของฉันและเธอก็ไม่แก้ปริศนาให้ฉันฟัง แซมสันจึงบอกว่านี่แน่พ่อแม่ของฉันฉันยังไม่บอกเลยจะบอกเธอได้อย่างไร นางร้องไห้กับแซมสันตลอด7วันซึ่งเป็นวันเลี้ยงกันนั้น ในวันที่7แซมสันก็แก้ปริศนาให้นางฟังเพราะนางพูดคาดคั้นท่านและนางก็บอกคำแก้ปริศนาให้ชาวเมืองของนางพอวันที่7ก่อนดวงอาทิตย์ตกชาวเมืองจึงบอกแซมสันว่ามีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้งมีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโต แซมสันจึงบอกพวกเขาว่าถ้าเจ้าไม่เอาแม่โคของข้าช่วยไถเจ้าคงจะแก้ปริศนาของข้าไม่ได้แล้วพระวิญญาณของพระยาเวห์ก็เสด็จมาเหนือแซมสันอย่างฉับพลันท่านจึงลงไปที่เมืองอัสเคโลนฆ่าชาวเมืองนั้นเสีย30คน ริบเอาข้าวของและมอบเสื้อเที่ยวงานให้ผู้ที่แก้ปริศนาแล้วท่านกลับไปบ้านของบิดาท่านด้วยความโกรธจัดส่วนภรรยาของแซมสันนั้นก็ถูกยกให้แก่เพื่อนของแซมสันซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นเสีย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ครับ เราหลายๆคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากๆโดยเฉพาะคริสเตียนใหม่นะครับเวลาที่มาคุยกับผมบอกว่าอาจารย์วิทย์ผมอยากจะมีของประทานที่บอกว่ามันแบบสุดยอดมากๆเลยยอดเยี่ยมนะครับอยากจะมีของประทานอะไรบ้างครับผมก็ถามเขานะครับบอกว่าโอ้ผมอยากแบบวางมือรักษาโรคได้นะผมอยากจะเผยพระวจนะได้นะผมอยากจะพูดภาษาแปลกๆได้จริงๆของประทานเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็เราก็ทราบดีว่าเป็นอธิปไตยของพระเจ้าที่พระเจ้าจะทรงประทานให้กับเราแต่ละคนตามชอบพระทัยของพระเจ้าแต่วันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าได้พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาได้รับของประทานที่ยิ่งใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์ในสมัยของผู้วินิจฉัยซึ่งในเวลานั้นเนี่ยนะครับคนอิสราเอลยังไม่มีกษัตริย์แล้วก็ยังไม่มีปุโรหิตที่ชัดเจนหลังจากเข้าแผ่นดินคานาอันชายคนนั้นชื่อแซมสันนะครับแล้วก็อาจารย์ที่ได้พูดถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อวานก็คงได้พูดแล้วว่าแซมสันเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงต่อว่าหลังจากที่เขาเองเนี่ยพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นคนต่างชาติแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่พอใจนะหรือไม่สบายใจอึดอัดใจแต่ก็ทนการรบเร้าของลูกไม่ได้แซมสันคนนี้นะครับเป็นคนที่มีของประทานยิ่งใหญ่มากนะครับเขามีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาจะมีได้นะครับแล้วเมื่อวานพี่น้องก็คงทราบว่าเขาฉีกสิงโตนะครับอย่างกับฉีกลูกแพะเล็กๆเลยนะครับแล้วก็ทำเหมือนกับมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่เขาจะสามารถทำได้ แต่ว่าวันนี้นะครับผมอยากจะเชิญชวนเราให้เรามาพิจารณาถึงสิ่งที่อยู่ในพระคำของพระเจ้าด้วยกันว่าแท้ที่จริงแล้วของประทานที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆหรือเปล่าที่เราควรจะได้รับจากพระเจ้าหรือแล้วมันมีอย่างอื่นไหมที่มันมาพร้อมกับสิ่งที่เราได้รับของประทานด้วยนะครับในพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกกับเราว่าแล้วบิดาของท่านก็ลงไปหาหญิงนั้นและแซมสันก็จัดงานเลี้ยงที่นั่นดังที่คนหนุ่มๆเขาทำกันคือตอนนี้กำลังมีการจัดงานเลี้ยงสำหรับงานแต่งงานนะครับแล้วก็สิ่งที่แซมสันเนี่ยพยายามเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยเขาทำสำเร็จนะครับก็คุณพ่อคุณแม่ก็ตามใจเขาแล้วก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะได้ผู้หญิงที่เขาต้องตาต้องใจมาเป็นภรรยาของเขา พี่น้องที่รักครับแซมสันมีทั้งสติปัญญาเนี่ยเขากำลังทายปริศนานะครับกับคนที่มางานเลี้ยง30คนแล้วก็ปริศนาของที่แซมสันได้ทายพวกเขาเนี่ยนะครับเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถแก้ได้นอนคิดแล้ว3วันก็แก้ไม่ได้นะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าไม่เพียงแต่มีพละกำลังนะครับเขาก็มีสติปัญญาแต่การใช้พละกำลังของเขาและการใช้สติปัญญาของเขาเนี่ยมันใช้ไม่ถูกกาลเทศะเลยครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เรามีของประทานที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดเราไม่มีวุฒิภาวะที่ใหญ่พอๆกัน ไม่มีความรับผิดชอบที่ใหญ่พอๆกันอันนั้นจะเป็นปัญหาได้ นะครับวันนี้ผมจึงอยากจะบอกว่ามันเหมือนกับเด็กเล็กๆที่มีปืนอยู่ในมือครับพี่น้องพอจินตนาการภาพเห็นไหมครับเด็กเนี่ยมีวุฒิภาวะที่น้อยและปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีพลานุภาพมันอาจจะดูเป็นแง่ลบหน่อยนะครับแต่จริงปืนเนี่ยมันมีแง่บวกด้วยก็คือมันสามารถใช้ปกป้องความปลอดภัยใช้อารักขาได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายใครก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าวุฒิภาวะของคนที่ถือมันเนี่ยนะครับ มีวุฒิภาวะขนาดไหน เพราะดังนั้นโจรผู้ร้ายจึงน่ากลัวเพราะว่าเขามีวุฒิภาวะน้อยใช่ไหมครับเขามีจุดเดือดต่ำแล้วก็เขาใช้ปืนไปในแง่ร้ายแต่ถ้าเกิดว่าปืนอยู่ในผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปืนก็จะมีประโยชน์ในการที่ช่วยรักษาความปลอดภัยและมั่นคงนะครับวันนี้แซมสันเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขามีปืนอยู่ในมือแล้วก็เขาเองเนี่ยใช้อานุภาพของปืนนั้นนะครับก็คือพละกำลังของเขาและสติปัญญาของเขาเนี่ยในทางที่ไม่ถูกต้องเลยครับ แล้วมันนำมาซึ่งปัญหามากมายนะครับทั้งที่จริงๆแล้วนี่เป็นงานเลี้ยงนะครับนี่เป็นงานเลี้ยงที่กำลังชื่นชมยินดีกับงานสมรสของเขานะครับแต่ว่าเขากลับทำให้งานเลี้ยงเนี่ยเป็นเรื่องที่มีปัญหาในระหว่างที่ฉลองกันนะครับนี่ยังอยู่ในงานฉลองนะครับเขาฉลองงานแต่งงานกันหลายวันนะครับก็ทำให้แขกเนี่ยกังวลเพราะว่าทำไมครับกำลังจะเสียพนันนะฮะคืออันนี้ก็ท้าทายกันแล้วก็มีการพนันชุดออกงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ทำให้พวกเขาเองก็พยายามล่อหลอกภรรยาของแซมสันนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยล้วงความลับมาแล้วเธอก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็แซมสันก็รู้ด้วยนะครับว่าพวกเขาเองเนี่ยได้คำตอบจากภรรยาของตัวเองในพระคำของพระเจ้าก็จึงทำให้เราได้เห็นนะครับว่า เราไปดูในข้อท้ายๆด้วยกันนะครับ พอถึงวันที่7พวกเขากล่าวกับภรรยาของแซมสันว่าจงล่อหลอกผัวเจ้าให้แก้ปริศนานี้แก่เรามิฉะนั้นเราจะเอาไฟเผาเจ้ากับบ้านบิดาของเจ้าเสียเจ้าเชิญเรามาโดยหวังจะทำให้เรายากจนหรือนะครับขู่นะครับขู่ว่า เดี๋ยวจัดการแน่นอนนะครับบ้านเธอคุณพ่อเธอจะตายแน่นอนนะครับภรรยาก็ไปล่อหลอกแซมสันนะครับสุดท้ายนะครับพวกเขาจึงได้คำตอบบอกว่ามีอะไรหวานกว่าน้ำผึ้งมีอะไรแข็งแรงกว่าสิงโตก็คือน้ำผึ้งที่อยู่ในตัวสิงโตเหมือนตอนต้นของบทนี้นะครับที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะครับและแซมสันจึงบอกพวกเขาว่าถ้าเจ้าไม่เอาแม่โคของข้าช่วยไถเจ้าคงจะแก้ปริศนาของข้าไม่ได้คำคมมากเลยนะครับแสดงให้เห็นว่าเขามีสติปัญญานะครับเปรียบเทียบเนี่ยอุปมาอุปไมยได้น่าฟังมากแต่แปลกมากนะครับว่าแซมสันเนี่ยนะครับเขามีพระวิญญาณของพระยาเวห์เนี่ยเสด็จมาสถิตอยู่ด้วยแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะครับเขากลับไปทำในสิ่งที่มันเป็นปัญหาใหญ่โตนะครับมันเกิดกลายเป็นความแค้นที่ฝังไปฝังมานะครับเขาไปจัดการคนอัชเคโลนซึ่งก็เป็นเมืองหนึ่งในแคว้นฟิลิสเตียนะครับแล้วก็ฆ่าชาวเมืองนั้น30คนริบเอาของก็คือไม่ได้ของตัวเองนะครับไปฆ่าคนในประเทศนั้นเพื่อเอาของของคนคนนั้นมาให้อีกคนหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะครอบครองโดยพระเจ้าก็จริงนะครับแล้วก็พระเจ้าก็ทรงเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้กลายเป็นผลดีได้แต่ทำให้เราเห็นว่าแซมสันเนี่ยเป็นคนที่มีวุฒิภาวะต่ำมากๆนะครับในข้อที่19เนี่ยเราได้เห็นว่าแซมสันเนี่ยนะครับทำสิ่งเหล่านี้ตอนท้ายสุดเลยครับว่าแล้วท่านกลับไปบ้านของบิดาท่านด้วยความโกรธจัดนะครับโกรธจัดก็คืออารมณ์ขุ่นมัวมากๆส่วนภรรยาของแซมสันนั้นก็ถูกยกให้แก่เพื่อนของแซมสันซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนั้นเสียนั่นหมายความว่าเขามาอยู่ที่บ้านของว่าที่ภรรยาเลยนะครับกำลังจะเข้าเรือนหอแล้วนะครับงานมีงานเลี้ยงแล้วนะครับจนกระทั่งหลายวันผ่านไปแต่ด้วยความโกรธที่เขาแพ้พนันทำให้เขาต้องสูญเสียผู้หญิงอันเป็นที่รักไป โอ้ผมไม่รู้ว่า นี่มันเรื่องอะไรกันไม่รู้นะครับพออ่านแล้วก็รู้สึกว่าน่าสงสารจังเลยทำไมคนที่มีแบบว่ากำลังมีของประทานขนาดเนี้ยถึงได้ต้องเสียท่าให้กับอารมณ์ของตัวเองและวุฒิภาวะที่ต่ำของตัวเอง วันนี้เราต้องถามคำถามตัวเราเหมือนกันนะครับพี่น้องทุกคนที่เป็นผู้เชื่อวางใจในพระเจ้าพระเจ้าได้ประทานของประทานให้กับท่านใช่ไหมครับไม่ว่าของประทานนั้นท่านจะรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่หรือธรรมดาในสายตาของท่านก็แล้วแต่แต่ของประทานเหล่านั้นมีเพื่อทำให้อาณาจักรของพระเจ้ากว้างขวางออกไปมีเพื่อทำให้พระเกียรติเป็นของพระเจ้าเราคงจะต้องถามว่าเรามีวุฒิภาวะที่เหมาะสมพอกับของประทานของเราหรือเปล่าหรือถ้าวันนี้เรากำลังอธิษฐานขอของประทานที่มาจากพระเจ้าเราจะต้องมาระวังและดูชีวิตของแซมสันเป็นแบบอย่างนะครับว่าการที่เรามีของประทานแต่เราไม่มีวุฒิภาวะทางฝ่ายจิตวิญญาณนำมาซึ่งความเดือดร้อนมากมายและเราจะมีโอกาสได้เรียนชีวิตของเขาเรื่อยๆว่าจุดจบของเขาเนี่ยไม่สวยงามเลยครับ แล้ววันนี้อยากจะเตือนสอนเรานะครับแล้วก็ให้พระคำเนี่ยเตือนทั้งผมแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านด้วยว่าเมื่อเรามีของประทานเราใช้ของประทานของพระเจ้าเพื่อราชกิจของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อตอบสนองอารมณ์ความต้องการของเราไม่ใช่ใช้อย่างคนที่ไม่มีวุฒิภาวะมิเช่นนั้นแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับปืนที่อยู่ในมือของเด็กเล็กๆเท่านั้นเองวันนี้เราจึงอธิษฐานขอพระเจ้านะครับที่พระองค์จะทรงโปรดเมตตาให้เรามีวุฒิฝ่ายจิตวิญญาณที่เติบโตไปได้ระดับหรือว่าดีกว่าของประทานที่เรามีด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าเราได้เรียนรู้จากชีวิตของแซมสัน เราเห็นถึงของประทานที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีและเขาได้รับ แต่เรารู้ว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเขาก็คือวุฒิภาวะฝ่ายจิตวิญญาณของเขาเขาไม่เพียงแต่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่แต่ว่าเขาไม่ได้รู้เลยว่าของประทานที่เขามีนั้นมีเพื่อราชกิจของพระเจ้าถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อผลอันดีกับประชากรของพระองค์ก็ตามแต่น่าเสียดายชีวิตของแซมสันเหลือเกินที่เขาเองไม่ได้ใช้ของประทานที่เขามีของประทานที่ยิ่งใหญ่นั้นเพื่อราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากเพียงพอเราจึงขอพระเจ้าทรงโปรดเตือนสติเราด้วยถ้าเรามีของประทานอะไรก็ตามขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราใช้ด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเราเพื่อราชกิจของพระเจ้าอย่างแท้จริงเราจึงโมทนาขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจาก CGNTV จะไม่กระจุกแต่กระจายตัวออกไปอย่างพี่น้องมากมายแล้วอย่าลืมกดติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปของ CGNTV นะครับที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะครับทั้งพระพรและสิ่งที่เป็นข้อแนะนำปรับปรุงอย่าเกรงใจผู้รับใช้นะครับเพราะว่าท่านจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้งานของพระเจ้าเป็นประโยชน์และเป็นพระพรมากยิ่งขึ้นครับขอพระเจ้าอวยพรครับ